ปรากฏว่ามีการวิเคราะห์ของ East Asia Forum นะครับได้มีการรายงานการพัฒนาเศรษฐกิจ คือรากฐานสำคัญของฮุนมาเน็ตในกัมพูชาเนี่ย นับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่การทอดอำนาจเป็น นายกรัฐมนตรี ฮุนเซนนะฮะบิดาของเขาตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมา แล้วก็ยึดมั่นตำราเชิงกลยุทธ์ ที่ยึดหลัก การประชาธิปไตยเช่นหลักนิติรัฐที่มีบท รับรองการเคลื่อนเติบโตทางเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ใช้ปลุก ชาตินิยม สวัสดีครับ มาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ ก็คงจะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เรื่องของความอื้อฉาวเรื่อง Miss Universe ยังคงไม่จบ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเขมรฮะ ตอนนี้ยิ่งทำยิ่งเละการล่มสลายของฮุนเซนฮุนมาเน็ตกำลังขยายตัวเพิ่มมากขึ้น
ราอูล โรชา ประธานและเจ้าของร่วมองค์กร Miss Universe ถูกสำนักงานอัยการสูงสุดเม็กซิโก ตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการ ฐานต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการเป็นผู้นำองค์การอาชญากรรม ที่ลักลอบค้ายาเสพติด อาวุธสงคราม และน้ำมันเถื่อนระหว่างกัวเตมาลา และเม็กซิโก รายงานดังกล่าวถูกเปิดเผยท่ามกลางมรสุมความขัดแย้งที่ถาโถมเข้าใส่เวที Miss Universe ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์รีฟอร์มาของเม็กซิโกรายงานว่าราอูล โรชา นักธุรกิจชาวเม็กซิกันซึ่งดำรงตำแหน่งประธานและเจ้าของร่วมขององค์กร Miss Universe และยังเป็นเจ้าหน้าที่กงสุลของกัวเตมาลาในเม็กซิโก ถูกสำนักงานอัยการสูงสุดเม็กซิโก ตั้งข้อหาและมองเป็นผู้นำองค์กรอาชญากรรม องค์กรดังกล่าวถูกกล่าวหาว่าลักลอบขนน้ำมันเชื้อเพลิงทางเรือ ผ่านแม่น้ำอูซูมาซินตา ก่อนจะขนส่งต่อด้วยรถบรรทุกไปยังเมืองเกเรตาโรประเทศเม็กซิโก พ้นจากทะเลาะไทย กัมพูชากระอัก IMF เตือนเศรษฐกิจเสี่ยงหดตัว หั่น GDP ปีนี้จะโตแค่ 4.8% และเหลือ 4% ปีหน้า กองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF ปรับลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมพูชาสำหรับปี 2025 จากระดับ 6.2% เหลือ 4.8%และเหลือ 4% สำหรับปี 2026 อ้างอิงผลกระทบทางลบจากความตึงเครียดชายแดน นักท่องเที่ยวขาเข้าลดลง และกิจกรรมที่ซบเซาในภาคการเงิน ในรายงานที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน IMF เน้นว่าเศรษฐกิจของกัมพูชายังคงเร่งเครื่องในปี 2024 และการเติบโตแต่ระดับ 6%ได้แรงหนุนจากการฟื้นตัวของการส่งออกภาคสิ่งทอ และการเกษตร และการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว แนวโน้มดังกล่าวยังคงสานต่อจนถึงช่วงครึ่งปีแรกของปี 2025 ทำให้ช่วงนั้นมีการประมาณการว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาจะขยายตัวถึง 6.2%เมื่อเทียบเป็นรายปี อย่างไรก็ตาม เรื่องช็อกที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน ทั้งประเด็นพิพาททางการค้า ความตึงเครียดตามแนวชายแดนกับไทย และการเติบโตของสินเชื่อที่ซบเซา เผยให้เห็นความอ่อนแอทางเศรษฐกิจ และสัญญาณการชะลอตัวทางเศรษฐกิจกำลังปรากฏขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2025
กระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพกัมพูชาออกมาปฏิเสธอย่างแข็งกร้าวต่อรายงานของ Human Rights Watch เกี่ยวกับสถานการณ์อันยากลำบากของแรงงานหลายแสนคนที่กลับจากไทย เรียกผลการค้นพบขององค์กรแห่งนี้ว่าเป็นเท็จ ไม่มีความเป็นมืออาชีพและไร้หลักฐาน รายงานของกลุ่มสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch ที่เผยแพร่เมื่อวันอังคารที่ 25 พฤษภาคม ระบุว่า รัฐบาลกัมพูชาล้มเหลวในการสนับสนุนแรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับจากต่างแดน สืบเนื่องจากความขัดแย้งตามแนวชายแดนเมื่อช่วงกลางปี จำนวนมากในนั้นเป็นหนี้ไมโครไฟแนนซ์ คือหนี้สินที่เกิดจากการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินรายย่อย และอยู่ในภาวะขัดสนอย่างหนัก ในถ้อยแถลงของกระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพกัมพูชา ระบุว่า รายงานของ Human Rights Watch บิดเบือนความพยายามของรัฐบาล ในการสนับสนุนแรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับจากต่างแดน และก่อความเข้าใจผิดๆด้วยเจตนาร้าย
เกาหลีใต้จัดให้แบบจุกๆ คว่ำบาตรครั้งใหญ่สุดเครือข่ายสแกมเขมร โดนรวด 132 องค์กร 15 บุคคล รวมทั้ง Prince Group และฮุยวัน Group รัฐบาลเกาหลีใต้เมื่อวันพฤหัสบดี 27 พฤษภาคม กำหนดมาตรการคว่ำบาตรแต่เพียงฝ่ายเดียวครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เล่นงานองค์กร 132 แห่ง และบุคคล 15 ราย ที่เกี่ยวข้องกับบรรดาเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่มีฐานอยู่ในกัมพูชา และมีพลเมืองเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก มาตรการนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามทั่วทั้งรัฐบาล ในการหาทางวงจัดการกับกรณีที่มีชาวเกาหลีใต้ ถูกล่อลวงเข้าไปยังกัมพูชา เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว จากโฆษณาชวนเชื่อจ้างงานด้วยค่าแรงระดับสูง แต่สุดท้ายต้องตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมรุนแรงต่างๆ นานา ในนั้นรวมถึงลักพาตัว และบังคับกักขังในเขตล้อมรั้วสแกมเมอร์ มาตรการนี้ของรัฐบาลถือเป็นมาตรการคว่ำบาตรแต่เพียงฝ่ายเดียว ครั้งแรกของรัฐบาล ในการตอบโต้อาชญากรรมข้ามชาติ และถือเป็นมาตรการคว่ำบาตรครั้งเดียวใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยมีมาจนถึงตอนนี้ กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ระบุในวันพฤหัสบดี 27 พฤษภาคม
สุดช็อก อาคารโรงเรียนอินโดถล่มต่อหน้าเด็ก หลังฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ เกิดเหตุการณ์สุดระทึกในจังหวัดอาเจะประเทศอินโดนีเซีย เมื่ออาคารหอพักนักเรียนสองชั้นของโรงเรียนประจำอิสลาม ดายะนัชมุนฮิดายะอัลอาซิเซีย พังถล่มลงไปในแม่น้ำบาเตลีก อย่างกระทันหัน หลังมีฝนตกหนักต่อเนื่องถล่มพื้นที่ ต่อหน้าต่อตาครูและนักเรียนที่ยืนดูเหตุการณ์ คลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลแสดงให้เห็นว่า อาคารเริ่มทรุดตัว ก่อนจะยุบและพังถล่มทั้งอาคาร และไหลลงแม่น้ำไปทั้งหลังภายในไม่กี่วินาที โดยผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่า ดินสไลด์เกิดจากน้ำในแม่น้ำเอ่อล้น และกัดเซาะตลิ่งจนฐานรากของตัวอาคารพัง อย่างไรก็ตามไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต เนื่องจากนักเรียนทั้งหมดถูกย้ายไปพักที่มัสยิดในโรงเรียนก่อนหน้านี้ ขณะที่ข้าวของของนักเรียนถูกย้ายออกมาได้ทันบางส่วน
ศรีลังกาอ่วมน้ำท่วมดินถล่มดับแล้ว 31 ศพ อพยพอีกนับพันคน หลายพื้นที่ของศรีลังกากำลังเผชิญกับเหตุน้ำท่วมและดินถล่มหลังฝนตกหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยพบผู้เสียชีวิตแล้ว 31 ศพ และประชาชนนับพันคนต้องอพยพ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ทางการของประเทศศรีลังกาออกมาเปิดเผยว่า เหตุน้ำท่วมและดินถล่มซึ่งเกิดจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 31 ศพ ทั่วประเทศ ขณะที่ยังมีผู้สูญหายอีก 14 ราย ศูนย์จัดการภัยพิบัติ DMC ของศรีลังกาออกแถลงการระบุว่า การเสียชีวิตส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเขตบาดุลลา ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกชาในภาคกลางของประเทศ โดยดินโคลนไหลลงมาจากภูเขาทับบ้านเรือนผู้คนในช่วงข้ามคืนเข้าสู่วันพฤหัสบดีทำให้มีผู้ประสบภัยอย่างน้อย 16 คน ถูกฝังทั้งเป็น
ชาวเมืองนิวยอร์กนักท่องเที่ยวหลายพันคนร่วมชมลูกโป่งยักษ์ขบวนพาเหรดวันขอบคุณพระเจ้าปีที่ 99 พาเหรด Macy's Thanksgiving Day Parade คันที่ 99 ดึงดูดผู้คนหลายพันแน่นย่านแมนฮัตตัน แม้ลมแรงจนต้องลดระดับลูกโป่งยักษ์ ตัวการ์ตูนต่างๆ ให้อยู่ต่ำกว่าปกติเพื่อความปลอดภัย แต่ความสนุกและสีสันของงานไม่ลดลง ผู้คนต่างส่งเสียงเชียร์เมื่อขบวนแรกทอมเดอะเทอร์กี้ไก่งวงตัวใหญ่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำพาเหรด เดินทางออกสู่เส้นทาง เรียกความตื่นเต้นจากทั้งเด็กและผู้ใหญ่
เรื่องของ Miss Universe นะครับมีเรื่องมีราวกันถูกกล่าวหานะครับว่ามีการโกงคณะกรรมการลาออกเกี่ยวข้องกับพนัน คาสิโนนะครับจนมีตำรวจเข้าไปห้ามแล้วก็เข้าทำการจับกลุ่มนวัดก็อาละวาดยังไม่จบแค่นั้นฮะปรากฏว่า นะครับราอูโรชานะครับประธานองค์กร Miss Universe หรือเจ้าของ Miss Universe โดนข้อหาค้ายาเสพติดแล้วก็ ข้อหาค้าอาวุธอีก นะครับซึ่งอัยการสูงสุดของเม็กซิโก นะครับได้กล่าวหาและกำลังดำเนินการสอบสวน นะฮะกรณีประธานองค์กร Miss Universe ในข้อหาค้ายาเสพติดรวมถึงการขโมยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในการเคลื่อนไหวที่เพิ่มความอื้อฉาวนะครับให้องค์กรแห่งนี้ แล้วก็มิสเม็กซิโกนะครับซึ่งเป็นคนในประเทศเดียวของเขาฮะไปเดินในพื้นที่ของประเทศไทยนะฮะปรากฏว่าเป็นเรื่องอื้อฉาวมากมีคนดูเป็นล้านคนเลยไม่มีใครสนใจเธอ นะครับทั้งที่เป็น Miss Universe เป็นนางงามระดับโลก นะครับผู้ก่อตั้ง Miss Universe ที่เคยเป็นคนไทยมาก่อนตอนนี้ก็หนีไปอยู่กับราอู นะครับที่เม็กซิโก เรื่องของเขมรนะเปิดศึกกับประเทศไทยมานานพอสมควรนะ จนถึงขณะนี้ก็ยังคงไม่ได้ข้อยุติตั้งแต่ยุคอุ๊งอิ๊งเป็นต้นมานะฮะเขมรก็ใช้หลักโลกล้อมประเทศไทย นะครับประสบความสำเร็จจนเป็นที่มาของการฟ้องศาลโลกในเดือนธันวาคมปี 2551 นะครับในยุครัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับส่งผลทำให้เราต้องเสียเขาพระวิหารไป จากกรณีคำพิพากษาของศาลโลกตอนนั้นเขมรไม่ใช่เอาเฉพาะ นะครับเขาพระวิหารเท่านั้นนะครับเขมรจะวัดจากเขาพระวิหารเข้าสู่ อ่าวไทยจะเอาแหล่งน้ำมันบริเวณนั้นนะครับทางทะเลแต่ศาลโลกยกคำร้องในกรณีดังกล่าวสถานการณ์ของเขมรตอนนี้ปรากฏว่าโดนไทยใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าโลก ล้อมเขมรโลกล้อมทักษิณ นะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไร นะครับตอนนี้ Human Rights Watch นะครับออกมายืนยันว่าแรงงานเขมรที่กลับ ประเทศไป นะนับล้านคน กว่า 800,000 คนตอนนี้ตกงาน อดอยาก ไม่มีเงิน นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้ว นะครับจากเดินทางกลับไปที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะ ปรากฏว่ามีการวิเคราะห์ของ East Asia Forum นะครับได้มีการรายงาน การพัฒนาเศรษฐกิจคือรากฐานสำคัญของฮุนมาเน็ตในกัมพูชาเนี่ย นับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่การทอดอำนาจเป็น นายกรัฐมนตรี ฮุนเซนนะฮะบิดาของเขาตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมา แล้วก็ยึดมั่นตำราเชิงกลยุทธ์ ที่ยึดหลัก การประชาธิปไตยเช่นหลักนิติรัฐที่มีบท รับรองการเคลื่อนเติบโตทางเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ใช้ปลุก ชาตินิยม นะครับปลุกกระแสชาตินิยมให้คนรักประเทศตัวเอง ปรากฏว่ารอบนี้ สื่อ East Asia Forum ได้มีการประเมินว่าการดำเนินการของเขมรดังกล่าว กำลังทำลายเศรษฐกิจของประเทศนะครับและก็ทำลายตัวเองอย่างต่อเนื่อง คนในเขมรกำลังเผชิญกับวิกฤต อย่างหนักจากกลยุทธ์ดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ แรงงานการต่างประเทศและที่สำคัญก็คือเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ ตอนนี้ ยิ่งปิดนานเท่าไหร่นะครับยิ่งปลุกกระแสนานเท่าไหร่เขมรโดยเฉพาะตระกูลฮุนก็ยิ่งลำบากมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ